สวัสดีค่ะ ติ๊กนะคะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขาย วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ติ๊กพามาเลาะสวนนะคะ บรรยากาศในสวน อันนี้ติ๊กจะทำนา นี่ค่ะ ใช้แรงคนขุด ป้าเป็นคนขุดนะคะ นี่ค่ะ มาดูหน่อไม้กันนะคะ นี่ค่ะ อืม นี่ กอนี้มีสี่หน่อนะคะ ตอนนี้หน่อไม้ราคาอยู่ที่โลละ ติ๊กส่งราคา โลละห้าสิบบาทนะคะ ถ้าแหน่งมันก็โลละสามสิบห้าบาท นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีสวน มาดูกอนี้สิ มีไหมเอ่ย โอ้ย กอนี้ก็มีสองหน่อค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้มีสองหน่อ เดี๋ยวเราไปเลาะที่ อ่า โซนหน่อไม้จริงๆ เลาะผ่ากลางสวนไป โซนหน่อไม้จริงๆอยู่ตรงนู้น ฝนตกสองสามรอบ หญ้าเต็มสวนแล้วค่ะ น้ำมันก็แพง จักสิเฮ็ดแนวใด <laughs> จักสิเฮ็ดแนวใด น้ำมันก็แพง ขายหน่อไม้ก็ไม่พอส่งลูกแล้วค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศในสวน มาดูหน่อ ก่อนนี้มีไหมเอ่ย น่าจะไม่มีนะ ค่ะ มาดูกอนี้กัน นี่ หน่อไม้ สอง สองหน่อ ปึ๊บ <laughs> สวย สวย อีกสองวัน อีกสองวัน หรืออีกหนึ่งวัน น่าจะอีกหนึ่งวันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้ในสวน สวนนะคะ ตืดตืดตืด <laughs> ตรงนี้ก็มี นี่ กำลังจะโผล่ นี่ค่ะ ก้อนนี้ก็มีค่ะ ก้อนนี้ ก้อนนี้มีสอง สองหรือไง เดี๋ยวติ๊กเลาะดูไม่แน่ใจ เขาเรียกตาเต่าไง ที่ไหน ตืดตืดตืด ตาเอ๋ นี่อีก อุ้ย อันนี้หลบ หลบอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ นี่อีก <laughs> หาค่าน้ำมันรถไปส่งลูกที่โรงเรียน ใกล้จะจบแล้ว ไม่ไหวน้ำมันแพงเหลือเกิน มันแพงมาก ปะ โอ้ย นี่ค่ะ สะท้อนแสง สะท้อนแสง นี่ค่ะ หน่อไม้เนี่ย พูดถึงมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่ง แต่ว่าไม่ไหวไม่ไหวสางกอเยอะ กว่าจะได้ปีหนึ่ง รดน้ำมันก็ออกเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ใช่ฤดูมัน มันก็ไม่ใช่ว่าจะมีเยอะ จะมีได้กินอยู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้นี่คือติ๊กให้น้ำตั้งแต่เดือน เดือนอะไรอะ มกรานะคะ นี่ค่ะ กว่าจะได้ผลผลิต ช่วงนี้มีฝนธรรมชาติมาเสริมหน่อย ฮะ ฝนฟ้าจากธรรมชาติมาเสริม เลาะเลาะเฮ้ย นี่หน่อไม้นี่ก็สวยค่ะ เลาะเลาะเลาะหาเลาะสวนนี่ค่ะ ล้มตอนพายุเข้า ครั้งแรกเลย พายุเข้า โอ้โห ไผ่ล้มระเนระนาดปึ๊บ <laughs> อันนี้ก็สวย อ้วนเหมือนเจ้าของเลย <laughs> อ้วนเหมือนเจ้าของ เหมือนคนถ่ายคลิปเลย นี่ค่ะ มาลืนนะคะ ออเดอร์นะคะ มาเลยค่ะ ออเดอร์บ้านบอลมาเลยค่ะ มาลืน อันนี้เขาเรียกว่า ตามันกำลังโผล่มาเต็มไปหมดเลยค่ะ แหนงมันก็ใหญ่นะ แหนงมันก็ใหญ่ นี่ค่ะ ตาม แหนง อืม หน่อทั้งแดง ป้า เข้าไปในที่ของเขาละจะเข้าในที่ของเขาละ ไปโน่นเลย หนึ่งหน่อ หน่อหนึ่ง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศในสวนติ๊ก พาเลาะ พาเลาะหาหน่อไม้ ดูหน่อไม้ คงจะเป็นมะรืนนะคะ เดี๋ยวถ้าตัดจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนึง นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตามัน เยอะแยะเลย กำลังโผล่ กำลังโผล่มา หน่อไม้ โลละห้าสิบบาทนะคะ ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี่แหละค่ะ ออเดอร์นะคะบ้านบอลออเดอร์
ก่อเล็กๆข้างบ่อปลา หมด
ปัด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  คักแท้ นี่ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> เดี๋ยววันไหนเดี๋ยววันไหนตัดเดี๋ยว เดี๋ยวติ๊กมาถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เก็บบรรยากาศในสวนนะคะ บรรยากาศในสวนติ๊กนะคะ บรรยากาศดีดี นี่ค่ะ ค่ะ บรรยากาศในสวน อันนี้คือ ไผ่ที่เดินให้ดูทั้งสวนเมื่อกี้ มันล้ม ตอนพายุเข้าคราวก่อนนะคะ นะคะ เดี๋ยวถ้าติ๊กอ่าอันนี้ติ๊กจะ ถ่ายมาให้ดูนะคะ วันไหนที่ติ๊กตัดนะคะ หน่อโลละห้าสิบบาทแหนงโลละสามสิบนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศบ้านติ๊กนะคะ ติ๊กอะไรก็ถ่ายอะไรก็ขายนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะก่อนลูกๆ ลูกๆมานี่ก่อน เด็กๆ เด็กๆ เด็กๆไหนดูซิลูก ไหนดูซิไหนดูหน่อยดูหน่อย ทักทายหน่อยลูก ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ